วันนี้เราก็ออกมาอยู่ข้างนอกอีกแล้วนะคะทุกคนดูท้องฟ้าโอ้ดูดิ สายเครื่องบิน เต็มเลย วันนี้เครื่องบินบินเต็มเลยค่ะทุกคนดู จะมืดแล้วห้าโมงฝ่าเรียวนะคะ ดูสายเครื่องบินเต็มเลยวันนี้ วันนี้เครื่องบินบินเยอะเลย ออกมาซื้อของทั้งวันอีกแล้วค่ะทุกคนดูโอ้ยดูดูดูนั่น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 โอ้ยดูสายเครื่องบินทุกคนโอ้ดูท้องฟ้าดิท้องฟ้าแบบเอ่อขีดขีดไปขีดมา สายสายเครื่องบินเต็มท้องฟ้าเลยวันนี้โอ้ยดูโอ้ดูอ่านก ดูดิ สายเครื่องบินเต็มท้องฟ้า <laughs> วันนี้อากาศสิบสององศาแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นแล้วอากาศก็จะลดลงดูสายเครื่องบินทุกคนบรรยากาศท้องฟ้าข้างมาซื้อยาบุชูลุกง Thank you. <laughs> Thank you.
Your lips.
Yes. <laughs> ออกมาซื้อยากันวันนี้ดูท้องฟ้า เสียงรถวิ่งดังมากเลยวันนี้ ดูบรรยากาศ โอ้ย ออกมาข้างนอกนะ ใส่นู่นนี่เต็มไปหมดเลยทุกคน ดูดิท้องฟ้าเนี่ย <laughs> ท้องฟ้าแบบว่าโอ้ดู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 ก่อน ท้องฟ้าเต็มไปหมดเลยดูดูดูจะไปแล้วทุกคน ให้ครบก่อน นี่ดูนะเครื่องบินเต็มเลยวันนี้ท้องฟ้าวิ่งเต็มเลยค่ะทุกคน ก่อนกลับค่ะทุกคนนี่ก็กำลังจะเดินกลับแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับแล้วค่ะเสียงห่านเสียงห่าน เสียงเสียงหนหงหงหรือห่าน สวยงามทุกคนเออนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมืดแล้วนะคะเขาตัดต้นไม้เนี่ยทางเข้า อันนี้ก็คือทางเข้ากลับแล้วค่ะรถจอดกำลังจะเดินไปที่รถแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่รถค่ะ นี่คือประตูทางออก ประตูทางออกนะคะ ทางเข้ากับทางออก นี่ค่ะทุกคนสวยงาม นี่ สวยมากค่ะทุกคนเอ๋ย วันนี้เราก็กลับ กำลังจะเดินกลับแล้วค่ะทุกคน สวยงามจริงๆค่ะทุกคนเอ๋ย นี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะ สวยสวยสวยมากๆทุกคน กลับแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เดินกลับแล้วนะคะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า พามาชมบรรยากาศสวยๆนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะทุกคน พาชมบรรยากาศสวยๆค่ะ ทุกคน เห็ดก็เยอะ เห็ดเยอะมาก เห็ดเยอะมากค่ะทุกคน คือวิว สวย
The small mushroom.
เย่ วิวสวยมากทุกคน มากลับมืดเลย มาช้าด้วยไง นี่ค่ะ ชมบรรยากาศวิวสวยๆค่ะทุกคนนะคะ สวยงามทุกคน สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆ ต้องเจอแล้วถ้ามาดูอ่ะ มันสวยจริงๆอ่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนเจอกันคลิปต่อไปนะคะ เจอเห็ดค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้ใหญ่มากเลยทุกคนเอ้ย เห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดอะไรไม่รู้ใหญ่มากเลยเนี่ย เหมือนเห็ดเหมือนเห็ดหลินจือเลยเนาะ เหมือนเห็ดหลินจือไหม เหมือนไหม ใหญ่มากอ่ะ ดูทุกคน ใหญ่มาก มันเห็ดหลินจือ เสียงนกค่ะ เสียงธรรมชาติ เสียงนก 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 เสียง นก
I can I can repair.
เยอะ อยู่ตรงต้นไม้ทุกคนใหญ่มากเลยดู เนี่ยเห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ เห็ดอะไรไม่รู้ดูดูทุกคน ดูดิ เห็ดอะไรไม่รู้ ใหญ่มาก มาเจอเห็ดแล้วก็ต้องหยุดค่ะ งานของเราต้องทำงานค่ะทุกคน <laughs> ต้องทำงานนะคะ เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ยดูใหญ่มาก ดูดิ ดูดิ ใหญ่มากค่ะทุกคนมันเห็ดหลินจือเลยอ่ะ เหมือนมากเลยนะ ต้นไม้เลย ขึ้นรอบต้นไม้อ่ะ ดูดิขึ้นรอบต้นไม้ ดูดิดำๆอ่ะเห็ดดำเห็ดหลินจือเหมือนเนาะ เหมือนมากเลยนะ เหมือนมากเลยอ่ะ ดูดิ เหมือนมากเลยแล้วก็เยอะมาก ขึ้นไปเต็มเลยนู่นน่ะอีก เห็ดหลินจือไหมอ่ะทุกคน เหมือนอ่ะ เหมือนมากเลย มีม้าขาวม้าดำด้วยทุกคน นี่ ม้าขาวม้าดำ ธรรมชาติค่ะทุกคน คงจะเป็นฟาร์มที่ของเขาอะ นั่นนะสวยงามไหมคะเมื่อกี้เห็นเห็ดตรงไหนใหญ่มากเลย I see one mushroom very big but I don't know where. ขากลับก็เริ่มจะเทาะ <laughs> เริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อยค่ะทุกคน ขากลับเริ่มเหนื่อยค่ะ เดินกลับ เจอเห็ดใหญ่มากเลย ไม่รู้เห็ดอะไรเนี่ยเต็มเลย นี่อีกเนี่ย เนี่ย เนี่ย big very big ชลุย เจอเห็ดเยอะใหญ่มากเลย ไม่รู้ใหญ่มากเลยทุกคน ดูดิ เห็ดอะไรไม่รู้อะใหญ่มากโอ้โอ้ใหญ่มากเลยทุกคน เห็ดผึ้งไหมอะเห็ดอะไรไม่รู้ใหญ่มากเลยทุกคน เห็นเห็ดไม่ได้ค่ะ อันนั้นน่ะยังเนี่ยยังเนี่ยยังเนี่ยดูดิใหญ่มาก ใหญ่มากทุกคนเห็ดอะไรไม่รู้ ดูดิ
I, I know what is.
No, what ah not for eat.
Yeah, you can eat, but uh, many problem have uh, uh, difficulty to for the digest.
อ่า อืมอืม อืม
But can eat, but well cooked, huh?
อืม
Well cooked.
ใหญ่มากเลยอะไม่รู้เห็ดอะไรอะใหญ่มากเลยทุกคนดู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 ใหญ่มากเลย กินได้แกบอกแต่ว่ามันไม่ย่อย แกบอกว่ากินได้แต่ไม่ย่อยอะมาเดินเที่ยวแล้วก็เจอเห็ดค่ะทุกคนเลย เดินเที่ยวก็เจอเห็ดไม่นี่อ่ะ
Yeah.
อืมอีกยัง อันนี้อันนี้ช่วงเย็นแล้วนะคะทุกคนช่วงกลางคืนแล้วนะคะ ช่วงจะกลับบ้านค่ะ เห็นวิวแล้วแบบอดใจไม่ได้ค่ะ ต้องถ่ายวิว ถ่ายวิวก่อนค่ะทุกคนสวยงามมากเลย เหมือนในโปโปโปสเตอร์ เหมือนมากอ่ะตอนนี้เราก็อะไร ตอนนี้เราก็มีนายแบบแล้วค่ะทุกคน นายแบบ <laughs> นายแบบนะคะ ดงเห็ด ดงดงเห็ด เห็ดเยอะมากเลยแล้วก็เห็ดใหญ่ๆ What the city ฮะ
Uh, Mariemont.
มาคีมง
Morlanwelz, Mariemont.
มาคีมง ชื่อเมืองมาคีมง
Mariemont.
มาเมืองมาคีมงนะคะ สวยงามค่ะทุกคน สองคนตายาย มาชมบรรยากาศช่วงฤดูใบไม้ผลิไอ้ใบไม้ร่วง สวยงาม ขากล้องก็ไม่ค่อยจะดี <laughs> คันยิบยับยิบยับมันสวยจริงๆอ่ะทุกคน ในช่วงเวลาใกล้มืดแล้วนะคะห้าโมง น่าจะห้าโมงฝ่าแล้ว แล้วเดินกลับมาเห็ดเต็มเลย คือเห็ดเยอะมาก แล้วก็เห็ดดอกใหญ่ๆมากเลย กินได้อยู่ คือมันหลงไหลกับธรรมชาติตรงเนี้ยวิวตรงเนี้ยสวยมากอะ มันสวยบอกไม่ถูกทุกคนเลย ใกล้ๆรถอะเยอะมากเห็ดเยอะมากตรงที่รถจอดอะเดินประมาณห้าร้อยเมตรที่จอดรถ วิวสวยจริงๆทุกคน ตรงนี้เห็ดเยอะมาก คนปีหน้ามาใหม่นะคะ
Jaunissant.
แล้วก็แวะอีกแล้วค่ะเจอเห็ด
Is what I eat last year in the...
อ่าเจอเห็ดก็แวะอีกแล้วค่ะทุกคน
Yeah? Beautiful, huh?
อืม ป่าเห็ด
But okay.
คือแบบว่าเห็ดเยอะนะเพราะว่ามัน เป็น
Oh, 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 oh.
อีหยัง
Oh, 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 oh.
อันนั้นเตอร์ อีหยังเหรอ
Oh, no, the same.
เหมือนเห็ดนางฟ้า
The same.
เหมือนเหมือนเห็ดนางฟ้า
The same. But uh, I talked to people, that is something new.
นะ not for eat เหรอ
I don't know.
big เหรอ น่ะ ใหญ่เหรอ
Oh, <laughs> it's hard.
not for not for eat
I don't know. I don't know the name exactly.
อืม
Something hard, huh?
เจอ เจอเห็ดเราก็เดินเก็บค่ะทุกคนไม่รู้เห็ดอะไรไม่รู้ แต่สวยอะ เห็ดอะไรไม่รู้ เหมือนไหม เหมือนปะ the same
No, no. That's something different.
อืม อ่า careful insect ป่ะน่ะ you not put garlic
Hmm. They are the same kind, yeah.
เจอเห็ดค่ะทุกคนแต่ ว่า
Now you see again, the same here.
โอ้เยอะ เยอะมากค่ะป่าเห็ดค่ะทุกคนตรงนี้ป่าเห็ด สวยงามเห็ดอะไรไม่รู้ใหญ่ใหญ่เนี่ยทุกคน ใหญ่มาก มีแต่เห็ด
They are young.
อืม มีแต่เห็ดค่ะที่แต่เห็ดมีแต่เห็ดมีแต่เห็ด
No, they are old.
What I see this one big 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 What I see คนสวยงามค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้ Yes, you can take.
That is the same, the what was not open, the other
อื ม อื ม
is the same.
อืมแก่แล้วอันนี้
But I don't know the name.
อันนี้แก่แล้ว แก่แล้ว ป่าเห็ด ป่าเที่ยวด้วยแล้วก็ป่าเห็ดด้วยทุกคน
But here,
อืม
you have not to, to eat the mushaka, you.
โตน นี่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 มีเต็ม เห็ดเต็มเลย
Yeah, many, eh?
อืม จะน่าจะมีเห็ดเยอะเลยเนี่ย อันนี้คือด้านในฝั่งข้างข้างในป่า เป็นป่า อันนี้ what the tree ชอหลุย
Huh?
what the tree
The tree?
เออ
I don't know. There is no name.
ป่าเห็ดเต็มเลยเนี่ย อันนี้เก็บไปแล้วนี่ น่าจะเก็บแล้ว อันนี้น่าน่าจะเป็นอีกอันนึงนี่ น่าจะเป็นอีกอันหนึ่ง นะ เป็นอีกอันหนึ่งเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นอีก
Nous sommes arrivés à la voiture.
เยอะน่าจะเป็นอีกอันหนึ่ง ตอนนี้เราก็เดินมาถึงรถแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เจอเห็ด ป่าเห็ดนะคะน่ะ เข้าไปข้างในนี่เห็ดนั่นน่ะ เข้าไปนี่เจอเห็ดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็ดเต็มเลยเนี่ย เนี่ย เห็ดเต็มเลยนะเนี่ยถ้ามาเนี่ย แต่ว่าตรงนี้มันมีแมมีมีแมลงที่ว่าเหมือนมันเห็บเหมือนหมัดอะ มีแมลง มีแมง มีแมงเป็นเห็ดเป็นหมัด ถึงรถแล้ว ถึงรถแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนวิวบรรยากาศสวยๆ กลับบ้านแล้วนะคะ สวยมากๆค่ะทุกคน ถึงรถแล้วดูสิ ตั้งแต่มามาหนาวจนร้อนอ่ะ <laughs> ตอนขามาหนาว ขามาหนาวอ่ะ ขากลับร้อนทุกคน สวยงามมาก คือแบบว่าเห็นแล้วยังไม่อยากจะกลับ ชื่นชมกับ ความสวยวิว วิวสวยมากๆทุกคน โอเคนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็เห็ดค่ะ คลิปแรกเราก็จะเป็นคลิปวิวนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย